สำหรับช่วงนี้นะครับมี ผู้ที่สงสัยนะครับก็ติดต่อมาทางโรงพยาบาล สอบถามเรื่องโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งต้องเรียนว่าโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับอาการเริ่มต้นส่วนมากมักจะมาด้วยอุจจาระมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของการอุจจาระนะครับโดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ยคนเรานะครับจะต้องมีการอุจจาระอย่างน้อยนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็การอุจจาระเนี่ยควรจะต้องเป็นลักษณะอุจจาระที่ปกติก็คือมีสีเหลืองจนถึงสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ลักษณะก้อนก็สม่ำเสมอนะครับไม่มีอาการท้องผูกสลับท้องเสียนะครับซึ่งถ้าลักษณะของการอุจจาระผิดปกติไปเช่น มีถ่ายเป็นเลือด มีถ่ายแล้วมีเลือดเคลือบที่อุจจาระหรือถ่ายแล้วอุจจาระสีดำนะครับมีกลิ่นคาวนะครับกลุ่มนี้ถือว่ามีความผิดปกติของการอุจจาระรวมถึงลักษณะของอุจจาระด้วยว่าลักษณะของอุจจาระไม่ลีบไม่แบนเกินไปขนาดไม่เล็กเกินไปรวมถึงความถี่ในการอุจจาระนะครับว่าถ่ายอุจจาระวันละครั้งนะครับไม่มีท้องเสียสลับท้องผูก ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับของการถ่ายอุจจาระผิดปกติเนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องของทางกายภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะริดสีดวงนะครับของทวารหนักซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มีอุจจาระปนเลือดหรืออุจจาระแล้วเคลือบเลือดก็ได้ สองภาวะของลำไส้อักเสบนะครับก็จะมีลักษณะท้องผูกสลับท้องเสียได้หรือมีการปวดมวนท้องได้ หรือของโรคมะเร็งนะครับโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็ขึ้นกับตำแหน่งของก้อนมะเร็งว่าอยู่ในลำไส้ใหญ่ส่วนต้นหรือลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะครับซึ่งถ้าเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนต้นเนี่ยลักษณะอุจจาระจะกลายเป็นอุจจาระสีดำแล้วก็มีกลิ่นคาวนะครับถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ส่วนปลายลักษณะอุจจาระก็จะมี เลือดเคลือบออกมาเลือดปนออกมาหรือเป็นเจลลี่นะครับเพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของการถ่ายอุจจาระก็สามารถบ่งบอกรอยโรคได้นะครับซึ่งถ้ามีความผิดปกติของอุจจาระแล้วร่วมกับมีน้ำหนักลดนะครับร่วมกับมีประวัติเบื่ออาหารนะครับตรงนี้นะครับต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งหากท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับมีอาการดังกล่าวนะครับสิ่งที่ทางโรงพยาบาลแนะนำคือต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงเนื่องจากว่าการอุจจาระปนเลือดการอุจจาระสีดำก็มีความเสี่ยงในการที่จะก่อเกิดโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการดังกล่าวควรจะต้องรีบไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วนครับ